สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยจ้า วันนี้วันอาทิตย์นะจ๊ะ ตอนเย็นๆ มาดูวัวกินหญ้าด้วยค่ะ พี่น้อง อันนี้หลังจากที่เพิ่นคลอดออกมาแล้วนะคะ ได้เดือน 10เดี๋ยวเด้อ มื้อนี้วันที่17 10มื้อพอดีค่ะทุกคน 10 วันนะคะ อุ้ยนอน นี่1 เดือน 10 วันเขากินหญ้าแล้วนะคะ ชื่อนำโชคนะคะ โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ แข็งแรงดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนที่ซื้อมาค่ะบ่หูมันพอใดค่ะ <laughs> ก็เลยเป็นจังสันนั่น แดงๆดำๆแดงๆบดๆเท่าๆอังใดบุค่ะ นี่แม่เพิ่น ชึบ นี่แม่เขาจะแดงหมดเลย แต่ลูกเขาเป็นด่างๆดำๆจังใดบ่ฮู้ อันคนขายก็บอกว่าเป็นพ่อ เป็นอันพ่อมันเป็นลูกของพริกแดงว่าสันว่า พ่อของไอ้เจ้านำโชคเนี่ยค่ะ เป็นลูกของพริกแดง ก็สิพริกหยวกบ่ <laughs> โอ้ยนอนแล้ว ขี้คร้านค่ะ กินแล้วก็นอน แต่แม่เพิ่นน่ะ ห่วงลูกอยู่ค่ะ ห่วงฮอดเจ้าของได้บางเทื่อ บรรยากาศทุ่งนานะคะ ร่มเย็นค่ะทุกคน นำโชค นำโชค กินดิน กินเกลือแร่ ที่จริงหนูซื้อเกลือแร่เป็นก้อนนะคะ ให้เขากินแล้วล่ะ อยู่ในคอกพุ่น แต่เขาก็มักเลียดินเลียหยังไปจั่งซั้นค่ะ กินห้ำกินกากน้ำตาล โอ้ย บำรุงอย่างคักแหละค่ะทุกคน กำลังดื้อเลยค่ะ กำลังกระโดดโลดเต้น ดื้อสุดๆ ตัวผู้นะคะ ชื่อนำโชค แต่พ่อเรียกดื้อนะคะ ถ้าดื้อนี่เพิ่นสิหันวับโลด เรียกดื้อดื้อดื้อ หันวับโลด แต่ว่าเอิ้นโชคโชคนี่เพิ่นเสยค่ะ ก็เลยเอิ้นโชคดื้อบางเทื่อ <laughs> นอนกินหญ้าทุกคน ขี้คร้านค่ะบ่ค่ะทุกคน นอนกินหญ้าเสย เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ นอนดีค่ะ แม่เพิ่นก็รู้สึกว่าน้ำนมมันก็บ่ค่อยมีหลายดอก แต่ว่าถ้า เพราะว่าเขากินบ่อยเนาะ ถ้าโดนๆกินเทื่อนี่น้ำนมเพิ่นสิเต่งตึงอยู่ค่ะ แต่ว่าเต้านมแหมค่ะ แต่ว่านี่น้องนำโชคนี่กินหลาย กินแต่ละเทื่อจนแม่สะดุ้ง <laughs> ขนาดตัวน้อยๆเด้ค่ะ ขนาดเดือนกว่าๆเอง ถ้า3 เดือนเฮ็ดจั่งใดเอานะคะ น้องหัดกินหญ้าตั้งน้องหัดเลียหญ้าตั้งแต่คลอดออกมาได้3 มื้อหัดเลียหญ้าเลยไหมคะเลียเลียตามแม่เพิ่น พอแต่ครบเดือนนี่ก็เห็นเพิ่นกินหญ้าละกินหญ้าอ่อนๆกินปลายๆมันนะคะ เลียดินเลียหยังไปเรื่อย บรรยากาศนะคะ เดี๋ยว บรรยากาศ อันนี้เป็นพื้นที่โล่งค่ะทุกคนค่ะ พูนจอดรถไว้พุ่น พื้นที่โล่งที่เขาสิมาเฮ็ดอัน รอเฮ็ดบ้านจัดสรรนะคะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีโครงการมานะคะ ถมที่ไว้ซื่อๆนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกินหญ้าโอ้ย นอนกินเลยบ่ลูก นอนกินเลยบ่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ6 โมงกว่าๆแต่ว่าพระอาทิตย์ก็ยังบ่ทันได้ตกดินค่ะ ถ้าตกดินปุ๊บมืดปั๊บโลด เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางทิศตะวันตก นี่บรรยากาศดีค่ะ มานั่งเล่นกับวัวน้อยนู่น พ่อบ้านใจกล้า <laughs> นั่งเลี้ยงวัว วันหยุดค่ะทุกคนบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีงัวหนึ่งตัวแม่ลูก มีงัวแม่ลูกก็เลี้ยงฮักฮักเลยค่ะทุกคน ฮักคือหยังนี่แหละค่ะ ในใจก็อยากได้เป็นฟาร์มแล้วค่ะ แต่บ่มีทรัพย์ ลุกแล้วลุกแล้วเบิ้ง <laughs> คุกเข่ากินหญ้า โอ้ยเฮ็ดคืออะไรลูก คุกเข่ากินหญ้าอ่ะมานี่มานี่มานี่หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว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  มา เป็นหยังว่าจังนอนกินหญ้าคักเถอะลูก ไหนไหน เนื้อหนัง ดังดำ ลูกชาย ลูกชาย ลูกชายกินหญ้าให้เบิ่งแขวเบิ่งยิงแขว เอาเกาข้างเกาข้างแม่เกาข้างให้ เออเกาข้างเออเกาข้าง เกาข้าง ตอนคลอดนี่ยากยากค่ะ แม่เพิ่นบ่มีแฮงจนอั่นนอนแบบว่าหมดแฮงเลย โอ้ยสิดูดนิ้วบ่ลูกอ้ายเบิ่ง กัด <laughs> บ่เอาอย่าดื้อ มามาแม่เกาข้างให้มา คันแขว เอาเกาหูเกาหูโอ้ยเบิ่ง ลูกหลา เนื้อหนังได้บ่ค่ะทุกคน ยามขายจั่งใดสิกล้าขายค่ะ ฮ้องไห้แล้วค่ะ อ้าย ทำงานประจำไปด้วย แล้วก็เลี้ยงวัวไปด้วย <laughs> นะคะ วันปกติธรรมดาก็มาล่ามไว้นะคะ มาล่ามไว้ให้แม่ย่าเพิ่นเอาเข้าเฮือน เอามาเคี่ยนให้นะคะ ยามวันอาทิตย์จั่งซี้ก็เลี้ยงเองค่ะ มาเล่นกับเพิ่นแหน่อิหยังจั่งซี้นะคะ ทุกคนค่ะ ดูวัวตัวนั้น กินหญ้าดีดี 6 โมง ถ้าบ่ค่ำจั่งซี้ เขาก็บ่อยากสิเข้าบ้านเลย โอ้ย อันนี้ก็เลียคัก บ่อยากสิเข้าบ้านเลย กินหญ้าเก่ง โอ้ย จักกะดี ไปไป พ่อเอิ้น เอาเนี่ยนี่ ไป ไปหาพ่อไปลูกไป ไป อย่ามาเลียเลยเถอะ มันบ่แม่นแนวกิน <laughs> สู้บ่ สู้บ่ ว้าย ค้อนใส่หัวเด้ ตี พ่น พ่อเอิ้นแล้ว ไป มันสิซน <laughs> มันสู้เขาดินี่
มาเดี๋ยวมา
โอ้ย สิเหยียบคน สูงประมาณสิครึ่งแม่แล้วค่ะทุกคน เดือนหนึ่งก็ได้ หิวนมบ่น้อนั่น เมื่อกี้ดูดนิ้วเขาแม่แล้วก็กัดแหม
ว่าหญ้าเด้น่ะ
<laughs> ว้า มันกัดนิ้วเขาว่าหั่นนี่
เด้อ เด้อ มานี่นะ
ไปกินหญ้านำแม่ละ ทุกคนว่าเขาสีแดงขึ้นบ่อีกบ่ค่ะ ขาเพิ่นคือจั่งขาวๆดอก
เด้อ มานี่มา เดี๋ยวมานี่
แดงบ่แดงก็ซ่างเถอะเนาะ
กินหญ้าเฉยเลย
ขาวแดงก็งัวคือเก่าแหละ ที่จริงหนูชอบงัวขาวโบดเด้ค่ะ ขาวแบบดำๆเทาๆแหม แต่ว่ายังบ่ทันได้มีตังค์ซื้อ ทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่หนึ่งก่อนแล้วเนาะค่ะ ค่อยขึ้นไปเป็นขั้นบันไดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่เนาะ ใจเย็นๆนะคะ อยากมีงัวเป็นหลายๆ เป็นห้าหกตัวก็ต้องใจเย็น นกกระบินกับหั่ง
บ่พากลับบ่กลับเลย เด้อ
โอ้ยถ้าอยู่ใกล้บ้าน ถ้าบ้านอยู่แถวนี้ผูกไว้กลางเดินก็กินหมดคืน
ผมมีนอน
อิ่มยังลูกเอ้ย ค่ำแล้วเด้
ท้องจะสู้ <laughs> วันงวดทอง
เออ ปานว่ามันมีอีกตัวหนึ่งเด้เดี๋ยวนี้ มาตอนนั้นจ่อยๆหน่อยๆ
ออกไม่ออกจากคอกไม่โอ้ยจอยมาสั่น
อันซื้อมาทีแรกเพิ่นเป็นยังเป็นน้อยๆอยู่คิดว่างัวสาวเด้อค่ะทุกคนแต่ว่าพอซื้อมาแล้วเอ้ยพ่อถามเขาแล้วว่า งัวแม่ลูกสามตัวนี้ล่ะค่ะสามตัวน้องนำโชคนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นตัวน้อยๆเนาะไทยกลางเนาะตัวน้อยๆจ่อยๆ อันนี้พอมาเลี้ยงขุนขึ้นอันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น ท้องบักใหญ่นึงอะ นึกว่างัวท้องตอนแรกออกลูกมาจั่งซี้ นึกว่ามีอีกอยู่ในท้องอีกแม่จ้ะทุกคน <laughs> ก็เลยพากันว่าบ่แม่นมันเป็นมีแฝดบ่ท้องใหญ่แท้ซั่นดอกตัวน้อยๆหนึ่ง ตอนนี้ออกมาแล้วได้เดือนหนึ่งก็ยังท้องใหญ่อยู่คือเก่า <laughs> บ่ได้บำรุงหยังมากมายเด้อค่ะให้กินหญ้าอย่างเดียวหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กินแล้วก็มีแบบว่ากากน้ำตาลผสมเฟืองนะคะหดเฟืองคลุกใส่เฟือง
เฮ้ยอย่าไปชนรถ
แล้วก็บางเทื่อก็ให้ห้ำกินบางเทื่อโดนๆเทื่อหนึ่งสิให้ห้ำ
อย่าไปชนรถเด้อ หยุดเลย
อิหยังอันยาบำรุงน้ำนมก็ให้เพิ่นกิน
เบาเบา
ค่ะบำรุงคือคนละเนาะ
เดี๋ยวมานี่เด้อ
แม่ลูกอ่อนนะคะ
ไปกลับบ้านปะ
ไปเข้าบ้านเถอะ
เด้อ
<laughs> เพิ่นสิไปซนรถ ดื้อดื้อดื้อคักดื้อแน่ เด็กกำลังซน
เปิดแบตไปที่ไหน
เอาแม่นบ่ ลืมตัวละ
ไปเข้าบ้านไป
มาแล้วมาแล้วมายุ่งอะไรกับรถแม่นี่ฮะ ยังพอ
คืออยากคิดว่าเขาคำแท้อยากคิดว่า
ว่ากับช้างเขาเจ้า
ว่าแล้ว
ไปทีละปะ จะสิกินหลายๆมื้ออื่นค่อยกินไหม มึงมึงมึง มึงมึงมึง
ในบ้านไป
มาถ่ายความน่ารักให้ทุกคนเบิ่งค่ะหลังจากที่ถ่ายช่วงตอนคลอดไปแล้วคลิปหนึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ มาถ่ายความน่ารักค่ะ1 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ1 เดือน 10 วัน โอ้ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็อัน ผู้ใดเห็นผู้ใดเขาก็ว่าคือใหญ่เร็วแท้ <laughs> ใหญ่ตั้งแต่อยู่ในท้องก็ออกยาก ขายาวแขดแหลดอยู่ ออกมาดึงปานใดก็ขาบ่ออกจักเทื่อ แน่นอนอีกแล้ว นอนกินหญ้า
ถึงเวลาแล้ว
ฮะ
ถึงเวลาแล้วขี้คร้านแล้ว ไป
กลับบ้านเถอะ
เอามาแล้วพาลูกกลับบ้านไป
ไปเถอะล่ะ กลับบ้านลูก
มาดื้อมา
จูงแม่เพิ่นกลับแล้วแม่เพิ่นก็สิเอิ้นลูกแล้วบัดนี้
เด้อเด้อ ลุกขึ้น
ไปเร็วๆเร็วๆแล่นตามแล้วอึ๊บอึ๊บ <laughs> ลูกแล่นแม่ก็แล่นตาม บ่ไกลดอกค่ะประมาณกิโลหนึ่งล่ะค่ะ แต่ว่าทางพุ่นมัน <coughs> บ่มีหม้องล่ามก็เลยข้ามมาทางนี้ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า อันมื้อนี้ มาพบปะพี่น้อง มาส่งความน่ารัก ของน้องนำโชคให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะ